ประเด็นข่าวที่ น่าจับตามองนะฮะ
ครับอือฮึ
หลังจากนี้ก็จะมีเรื่องของตัว SABUY เทคโนโลยีที่เดี๋ยวต้องดูว่าเอ๊ะ
ครับ
เมื่อวานนี้
อือฮึ
ผู้ถือหุ้นกู้
ครับ
เขาไม่ได้โหวตผ่านทุกวาระใช่ไหมสำหรับการขอยืดหนี้
อ่า
แล้วก็ลดดอกเบี้ย
ใช่ก็คือเมื่อวานเนี่ยมันมีขอยืดหนี้และลดดอกเบี้ยในสามชุดด้วยกันนะฮะแต่ปรากฏว่าในหนึ่งชุดเนี่ยอันนี้ไม่ผ่านเลยนะไม่อนุมัติเลยนะครับก็แน่นอนนะครับตัวนี้เนี่ยไม่อนุมัติในแง่ของ
อือฮึ อือฮึ
การทั้งในแง่ของยืดไปแล้วก็เรื่องของการลดดอกเบี้ยด้วยนะครับนั่นก็คือตัวของ ชุดที่ชื่อว่าสบายสองแปดไอ้สองห้าแปด เอ อันเนี้ยก็ต้องบอกว่าตัวเนี้ยจริงๆเนี่ยเขาจะครบอายุไถ่ถอนคือสิบเจ็ดสิงหาคมปีหน้านะ
อือฮึ
นะฮะแต่อย่างไรก็ตามฮะไอ้ชุดเนี้ย ปรากฏว่าในวันที่สิบแปดพฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ยเขามีกำหนดครบจ่ายดอกเบี้ยไงคุณบุภาฮะแต่ปรากฏว่าทางตัวของสบายเนี่ยยังไม่ได้มีการจ่ายดอกเบี้ย ในส่วนตัวนี้ประมาณสักสิบแปดล้านเศษๆ
อืม
โดยประมาณนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเมื่อวานเนี่ยทางผู้ถือหุ้นกู้ไม่อนุมัติให้มีการเลื่อนหรือลดอัตราดอกเบี้ยซึ่งเขาขอลดดอกเบี้ยอยู่ประมาณสักเหลือสักประมาณสัก สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยฮะคือผู้ถือหุ้นไม่ผ่านมันก็เลยทำให้ ไอ้ดอกเบี้ยที่ค้างอยู่สิบแปดล้านบาทเศษๆเนี่ยจะต้องจ่ายภายในกำหนดไง
อืม
ว่ากันว่านะฮะภายในห้าวันด้วยซ้ำไปคือภายในสัปดาห์หน้าที่ต้องจ่ายมิฉะนั้นเนี่ยมันจะกลายเป็นพันไปถึงว่ามันเกิดการผิดนัดหุ้นกู้ไปด้วย ผิดนัดชำระมันก็จะอาจจะเป็นโดมิโนไปถึงสองรุ่นที่เขาอนุมัติ แค่พางแค่บางวาระ
อืม
เท่านั้นเองอาจจะมีการเนี้ยของการผิดนัดชำระหรือเกิด cross default หรือเปล่าอันนี้ก็ต้องดูเหมือนกันนะครับว่าเอาดอกดอกเบี้ย สิบแปดจุดสองห้า ล้านบาทเนี่ยจ่ายให้ได้ก่อน
อืม
นะฮะสำหรับตัวของสบายนะครับนะฮะ
ก็ถือว่าเป็นช็อตสำคัญที่ต้องเฝ้าเกาะติดสถานการณ์กันอย่างใกล้ชิด
อือฮึ อ่าใช่
นะครับเพราะดูก็มีผู้ถือหุ้นกู้จำนวนไม่น้อย
อือฮึ
ที่ก็จะทำการ cross default หรืออยากจะ cross default
อ่าใช่ใช่ครับ
นะฮะ ตัวหุ้นกู้ซึ่งถ้ามันเกิดปรากฏการณ์นั้นขึ้นเนี่ย แน่นอนฮะ แรงกระแทกเนี่ยมันก็จะหนักหน่วง
ครับ
แล้วมันก็จะส่งผลต่อมาถึงสภาพของหุ้นสามัญ
อืม
นะฮะโดยเฉพาะตัวราคาที่มีการซื้อขายกันอยู่ในปัจจุบันนี้ด้วย
ครับ อือฮึ
ก็ถ้ามีความคืบหน้าอย่างไรเดี๋ยวเราก็คงจะได้รีบนำมารายงานให้ทราบกันต่อไป
ครับ